สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพาทุกคนมาช็อปนะครับ ก็คือ ซื้อมื้อเช้ากันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามื้อเช้าที่ดีควรเป็นยังไงนะครับ ไปเลย โอเคเรามาดูกันว่า มื้อเช้าที่ดีควรเป็นยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะ ไปหยิบโปรตีนก่อน ชา โปรตีน ชึบ แล้วก็ ผัก5สีนะครับผม โอเค และอันนี้เลย โปรไบโอติก แล้วก็ น้ำมันปลาเนี่ย โอเคเราก็ได้ครบแล้วนะครับผมก็คือ ชุด มื้อเช้าของเรานะครับเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันแล้วก็ไปสมัคร ชุดมื้อเช้านะครับผม ไปเลย
แล้วสำหรับใครนะครับผมที่อยากสั่งซื้อมื้อเช้านะครับผมจาก Amway หรือว่าชุด Good Morning นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Amway นะครับผมหรือว่าซื้อผ่านลิงก์ใต้ description ได้นะครับผมราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 6,290 บาทนะครับผมเราจะได้ชุดโปรตีนนะครับผมที่เราสามารถเปลี่ยนรสชาติได้นะครับผมในทุกๆเดือนแล้วก็มี Double X หรือว่าน้ำมันปลาแล้วก็โปรไบโอติกด้วยนะครับผมก็อย่าลืมดูแลมื้อเช้านะครับผมด้วยชุด Good Morning นะครับ แล้วเจอกันครับผม